สวัสดีครับทุกท่าน วันนี้ก็ มาอยู่ที่สวนอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ผมจะเอาต้นสนมาปลูกนะครับเนี่ย เป็นสนสามใบนะครับ เมื่อปีที่แล้วเคยปลูกไปครั้งหนึ่งแล้วตอนนั้นซื้อมา ต้นละสามสิบบาท ต้นเล็กกว่านี้นิดนึง ตอนนี้เขาเอาเป็นห้าสิบบาทแล้วครับเนี่ย สั่งมา ห้าสิบต้น ยังไม่ทันได้ปลูกเลย เพราะสั่งมาตอนหน้าแล้งก็เลี้ยงไว้ ตายไปซะเยอะเลย เหลืออีกไม่เท่าไหร่นะครับ แต่ ชุดนี้ก็ต้นสวยดีห้าสิบบาทนี่ น่าจะรอดอยู่นะครับ ไอ้ที่ปลูกไว้ก็ตายเยอะเหมือนกัน ไอ้เจ้าสนสามใบเนี่ยเขาบอกว่ามัน จะช่วยฟอกอากาศได้นะครับทำให้อากาศสดชื่น ก็เลยลองดูนะครับ เรามาปลูกดู แล้วที่สำคัญเห็น <coughs> มันเขาว่ามัน เกิดเห็ด มีเชื้อเห็ด ใส่เชื้อเห็ดเข้าไปจะเกิดเห็ดด้วยก็เอา เนี่ยครับตอนนี้ตายแล้ว ยังไม่ทันได้ปลูกเลย ก็ไม่ว่ากันครับ เอาเท่าที่เหลือ ไปครับ กระบะคู่ชีพคันเก่า ก็ใช้วิธีนี้แหละครับ ยกไปขนไป ใส่รถ โอ้ล็อกรถหน่อย ก็ยกไปทีละเข่งอย่างนี้ครับ ที่สวนก็ ปลูกไว้หลายอย่างครับเนี่ยเห็นต้นไผ่ลวกไว้ไผ่ลวกนี่ใช้ประโยชน์ได้เยอะ ปักหลักทำนู่นทำนี่ไปนะครับ อันนี้เป็น แนวรั้วนะครับ ถึงแล้วปลูกบริเวณนี้แหละ ยุงเยอะมากครับ ต้องใส่หมวกที่มีมุ้งครอบไม่ไม่งั้นโอ้โหพรุนหน้า คันด้วย นี่ครับที่ปลูกไว้เมื่อปีที่แล้ว ที่เหลือรอดอยู่นะครับ อีกต้นหนึ่ง ต้นผอมนะครับเพราะว่ามันค่อนข้างร่มนะก็เลยสูงหน่อย ผอมสูง อีกต้นหนึ่ง ต้นนี้ตายซะแล้วขนาดเอาน้ำมาช่วยนะช่วยไม่ไหวตายก่อนนะครับ ต้นนี้ก็ไม่เหลือครับเรียบร้อย เหลือแต่ถุง ไม่เหลือแต่ขวดขวดใส่น้ำเอาเดี๋ยวปลูกใหม่ ตายก็ปลูกเพิ่มครับไม่เป็นไร จริงๆแล้วคนขายเขาบอกว่ารับประกันปลูกยันโตนะครับถ้าตาย จะเคลมให้ว่างั้น แต่ก็ไม่เป็นไรครับผมไม่ได้ติดใจตรงนั้น มันมีตายกันได้นะครับผมก็ไม่ได้ว่าอะไร ขายมาซื้อมาก็มาปลูกนี่ก็ หาก็ค่อนข้างยากนะครับต้นสนไม่ค่อยมีใครเพาะขายกันนะครับ ต้นสวยนะครับเนี่ย ห้าสิบบาท เลี้ยงไว้พักหนึ่งนะครับ ก็สั่งมาตั้งแต่ช่วงแล้งนู่นนะครับก็เลี้ยงมาห้าหกเดือนแล้ว ก็อวบขึ้นมาหน่อย ก็ปลูกง่ายๆครับขุดหลุมเสมอ เสมอแค่ปากถุงนะครับแล้วก็กบเลย ประมาณนี้ ลึกไปเอาอ่าประมาณนี้ เมื่อกี้มันลึกไปนิดหนึ่ง ก็ปลูกง่ายๆเนี่ยนะครับ ถ้าไม่แล้งจัดก็ไม่ตายนะครับ ชุดนี้น่าจะได้เยอะหน่อย รอดเยอะหน่อยเพราะว่า ปลูกแต่ต้นฤดูและอย่างต้นใหญ่ขึ้นนะครับ เรียบร้อยครับหนึ่งต้นเสร็จแล้ว เสียงจักจั่นนี่ดังตลอดนะครับเยอะมากเลยร้องระงมไปหมด ต้นนี้ก็ ตายครับปลูกวันปีที่แล้วตายไปแล้ว ก็ปลูกใหม่ ยังเหลือขวดให้น้ำยังอยู่นั่นนะครับ แต่ไม่เป็นไร ตายก็ปลูกเพิ่มนะครับ ปลูกไปเรื่อยจนกว่าจะได้ไม่ตายจนกว่าจะรอด ไอ้ต้นที่ปลูกเมื่อปีที่แล้วผ่านมาหนึ่งแล้งแล้วก็ คงแข็งแรงขึ้นบ้างมีโอกาสรอดเยอะนะ ต้นนี้ก็ปลูกใหม่ ก็สังเกตดูต้นไม้อื่นๆที่ปลูกไว้ถ้าผ่านสองปีผ่านปีแรกนี่ยัง ไม่แน่ใจ เจ็ดแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ครับแต่ถ้าผ่านสองปีไปแล้วโอกาสตายนี่แทบไม่มีแล้วครับ ถึงจะแล้งไงก็ อดทนอยู่ได้ รากเพียบครับ เหมือนเดิม ขุด พอดีถุงแล้วก็ใส่เลย เพราะดินที่นี่ค่อนข้างจะ ร่วนนะครับร่วนมากเลยร่วนซุย เพราะว่าผมไม่ได้ปลูกอะไรไม่ได้ใช้ประโยชน์อะไรปล่อยให้หญ้าขึ้นปลูกกล้วยคลุมไว้ ยี่สิบปีแล้วครับเนี่ยตั้งแต่ซื้อที่มาไม่ได้ทำอะไร แต่เดิมของเขาปลูกฝ้ายปลูก ข้าวโพดอะไรเนี่ยใส่ทั้งปุ๋ยทั้งยามก็ดินแข็ง แต่ตอนนี้ดินยุ่ยร่วนซุยมาก เลี้ยงหญ้าไว้เพียบนะครับ ปุ๋ยทั้งนั้นเลยเนี่ย นี่ขนาดเคยโดนไฟไหม้ไปรอบแล้วนะครับที่แปลงนี้ ปีห้าแปดหรือห้าเก้าเนี่ยไหม้หมด ต้นไม้ตายไปเยอะไอ้ที่ปลูกไว้นะครับ แต่หลังจากนั้นมาก็ พยายามมาดูมาแลบ่อยๆทำแนวกันไฟบ้างอย่างที่รู้ๆกันนะครับก็พอช่วยได้ แต่ว่าอีกหน่อยถ้ายางนาที่ปลูกไว้โตหรือสนที่ปลูกไว้นี่โตขึ้นผมว่าน่าจะ ดีขึ้นนะครับ เพราะที่ นี้ มันส่วนหนึ่งมันมีต้นสักอยู่สักใหญ่ แต่ว่าหน้าฝนก็โอเคครับเพราะสักใบเยอะคลุมหมด แต่หน้าแล้งนี่สิครับสักใบร่วงหมดมันผัดไป ก็เลยร้อนมากตอนนี้ก็เอาพวกนี้มาปลูกแทรกๆไปนะครับยางนาตะเคียนอะไรพวกนี้แล้วก็ ต้นสนนี่ก็ปลูกอีกส่วนอีกโซนหนึ่งนะครับตัวนี้ไม่มีสักขึ้น มีแต่กล้วย ปลูกหญ้านะครับก็กะว่าจะทำสวนสนให้มันโตขึ้นงั้นพักผ่อนตรงนี้แหละ บรรยากาศดีๆ ฟอกอากาศนะครับ ร้อนๆก็จะแอบมา นั่งรับลมเย็นใต้ต้นสนเนี่ยครับ บริเวณนี้ก็ไม่เยอะน่าจะสักประมาณงานหนึ่งครับที่ปลูกสนเนี่ย แบ่งโซนมาแล้วนะครับ ปลูกไป กี่ต้นแล้วอ่ะ ทั้งหมดโอ้นับไม่ได้นับครับแต่ก็ห้าหกสิบต้นแล้วครับ เนี่ยปลูกไปเรียบร้อย ตอนนี้สนยังเล็กอยู่ครับก็เห็นแต่หญ้าแล้วไม่ค่อยเห็นต้นสนเลย ที่ปักไม้นั่นแหละครับที่เห็นไม้ปักๆอยู่นะมีต้นสนอยู่ ปักไม้ใส่ขวดน้ำช่วยในหน้าแล้งอันนี้เพิ่งปลูกยังไม่ได้ปัก เดี๋ยวถ้าแล้งคงต้องมาปักไม้เอาขวดน้ำมาช่วยหน่อยนะครับ ก็พอช่วยได้ครับน้ำหยด อันนี้ก็ต้นเก่านะครับของปีที่แล้ว ปลูกไว้ปีที่แล้ว บางต้นก็งามดีครับ ต้นก็ตาย บางต้นก็สูงปรี๊ด ต้นนี้ปลูกใหม่ครับ ของเก่าตายไปแล้ว ปลูกซ่อม ก็ตายไปเยอะอยู่ครับ ประมาณสักสิบต้นนะครับ ของปีที่แล้วเนี่ย ที่อยู่โซนนี้นะครับ ก็เดี๋ยวดูถ้าตายคงต้องสั่งมาเพิ่มอีกนะครับ หายากมากเลยต้นพันธุ์เนี่ย ไม่มีใครเพาะขายกันนะครับ ที่ซื้อมานี่พอดี น้องก็ทำงานอยู่ อุทยานด้วยก็เลย เพาะไว้น่าจะเพาะไว้ปลูกสวนด้วย แล้วก็ เพาะปลูกอุทยานด้วย แล้วก็จำหน่ายด้วย ก็เลยพอได้มี หาได้บ้างนะครับ ผมก็หามาหลายปีนะครับ ไม่มีใครก็เพาะขายกัน หรือว่ามันหาเมล็ดไม่ได้ หรือเพาะไม่ขึ้นผมก็ไม่แน่ใจนะครับ แต่ผมไปตามอุทยานตามป่าก็เห็นเมล็ดมันร่วงอยู่ ก็เก็บมาลองเพาะดูแต่ไม่รู้ว่าเอาตรงไหนเมล็ดมันตัวที่เพาะนะครับ เป็นเป็นลูกโขนลูกสนใหญ่ๆนั่นนะ ก็ไม่เป็นไรครับ ปลูกไปก่อน มีคนเพาะขายแล้วก็เอา นะครับ นี่ก็ ก็หวังว่าชุดนี้จะสวยจะงามนะครับ ปลูกถี่บ้างห่างบ้าง ไม่ได้กะระยะไม่ได้อะไรนะครับ ก็ดูแบบธรรมชาติครับ ถี่บ้างห่างบ้างนี่ต้นปลูกปีที่แล้ว บางต้นก็ถี่บางต้นก็ห่าง ก็เห็นอยู่ขึ้นในธรรมชาติก็โตดีในต้นยางนา ยางนานี่สองปีแล้วเนี่ย ไอ้สนใหญ่ๆนู่นต้นสนนะครับ เห็นไหมฮะต้นใหญ่เคยปลูกไว้เมื่อยี่สิบปีที่แล้วนะครับเนี่ย รอดแต่ไม่ยอมออกลูกไม่เข้าใจเพราะอะไรนะครับ ก็ว่ากันไปครับ สำหรับคลิปนี้ก็คงฝากไว้แค่นี้แหละครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับ สวัสดีครับ